คนยาขม ลูกรัก คนบางคนอาจพูดจาไม่เพราะหู ตรงไปตรงมา ปากกับใจตรงกัน ผู้ฟังจะไม่ชอบ แต่คนอย่างนี้จะต้องดูให้ลึกๆ ดูให้นานๆ เพราะมักจะเป็นคนที่น่าคบหาได้ อยู่ในประเภทคนยาขม คือมีลักษณะเหมือนยาขม ตามปกติยาขมนั้นจะเป็นยาดีมีประโยชน์ ดังที่คนโบราณกล่าวไว้ว่า คนซื่อมักกล่าวคำไม่เพราะหู แต่เป็นประโยชน์ในการภายหน้า เหมือนยาดีที่ขมปากแต่เป็นประโยชน์แก่คนไข้ ตรงกันข้าม คนบางคนพูดจาไพเราะ แต่อาจจะเป็นอันตรายต่อเราก็ได้ เพราะฉะนั้น การจะตัดสินว่าใครดีไม่ดีด้วยคำพูดของเขา เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดูจะเสี่ยงกับความผิดพลาดไม่น้อย ข้อสำคัญ ต้องค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณา ดูว่าปากกับใจเขาตรงกันหรือเปล่า เป็นคนประเภทยาขม หรือประเภทน้ำตาล หรือประเภทยาพิษ ต้องดูดีๆ